อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการกินแป้งค่ะ มีผลกับการลดไขมันจริงไหม โอ้โห คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ ใครฟังคลิปนี้จบนะ ผมว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะครับ แล้วเราจะไม่กลัวการกินแป้งอีกต่อไปเลยนะครับ ทีนี้นะ เราลองมาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมแป้งมันเป็นประเด็นตรงไหนนะครับ ทำไมมันถึงมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราเราลองสังเกตดูเลยนะ เวลาเราคิดว่าเราอยากลดน้ำหนักลดไขมัน เพิ่มกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะครับ เราจะไปโฟกัสที่แป้งก่อนเลยครับ คนอยากลดน้ำหนักลดไขมันก็แบบเฮ้ย ไม่กินข้าวนะครับ อดข้าวกินข้าวน้อย ถ้ากินข้าวนิดเดียว เน้นโปรตีนเยอะๆเว้ย high protein low carb high protein นะครับ ก็อยากจะกินแบบนี้กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผลที่ตามมาคืออะไร น้ำหนักลง เฮ้ย น้ำหนักลง fat ลง โอ้โห ดีใจนะครับ ใจฟู แต่สักพักหนึ่ง อ้าว ทำไมน้ำหนักไม่ลงแล้วอ่ะ ทำไม fat มันไม่ลงแล้วอ่ะ ทำไมมันตันเร็วจังเลยอ่ะ นะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ เวลาเราตัดข้าวนะครับ เราตัดแป้งออกไปเลยเนี่ย เราไม่กินข้าวไม่กินแป้งเลยนะครับ แคลอรี่มัน deficit แน่นอนครับ แคลอรี่มันติดลบแน่นอน เพราะว่าข้าวนะครับ ถ้าเกิดจะกินให้พอมันต้องกินในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วเราตัดออกไปหมดเลย หรือเราตัดมันเหลือเล็กนิดเดียวเนี่ย มันก็ทำให้แคลอรี่เราติดลบครับ พอแคลอรี่ติดลบ สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อกี้เลยครับ น้ำหนักลง fat ลง หุ่นเปลี่ยนนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาต่อจากนั้นนะครับ คือน้ำหนักมันจะตัน fat มันจะไม่ลงครับ มันเลยกลายเป็นปัญหาว่าแบบเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมน้ำหนักมันตันแล้วทำไม อ่า fat มันไม่ลงแล้วนะครับ อันนี้แหละคือปัญหาของการอดแป้งของการไม่กินแป้ง แล้วการกินแป้งการกินข้าวเนี่ยมันส่งเสริมกับการลดน้ำหนักลดไขมันยังไงนะครับ เราลองนึกสภาพดูนะครับ ปกติแล้วสมมุติเราตื่นมานะ เราแบบเฮ้ย อยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้น อยากจะมีรูปร่างที่ดีขึ้น ทำยังไงดี ออกกำลังกายดีกว่า ไปออกกำลังกาย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนะ ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะครับ เข้ายิม cardio เล่น weight เกิดอะไรขึ้นครับ ร่างกายต้องการพลังงานสูงขึ้นในแต่ละวันนะครับ ร่างกายต้องการพลังงานสูงขึ้นในแต่ละวัน แต่สิ่งที่เราทำกลับกันเลย เราดันไปตัดพลังงานที่พลังงานที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันลงไปอีก โดยการอดข้าวนะครับ โดยการอดข้าว ช่วงแรกก็เป็นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือน้ำหนักลง fat ลง แต่ต่อมา fat ก็จะตัน น้ำหนักก็จะไม่ลง แต่ทีนี้นะครับ เวลา เฮ้ย อยากออกกำลังกาย อยากลดหุ่น อยากหุ่นดี ออกกำลังกายเพิ่ม กินข้าวให้มันถึงปริมาณที่ร่างกายต้องการนะครับ เกิดอะไรขึ้น พอพลังงานต่อวันเราต้องการ ที่เราต้องการเนี่ย เรากินครบ กินถึง กินพอ ออกกำลังกายด้วย ร่างกายกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อครับ ร่างกายเริ่มสร้างกล้ามเนื้อ เริ่มมีกล้ามเนื้อมากขึ้น เริ่มมีกล้ามเนื้อมากขึ้น เตาเผาไขมันเรายิ่งมากขึ้น แฟตเรายิ่งถูกใช้ได้ง่ายมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราลองวางโปรแกรมดีๆว่า เฮ้ย จะต้องตัดแคลเท่าไหร่ ตัด carb เท่าไหร่ ตัดข้าวเท่าไหร่ ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด ค่อยๆตัดลงไป แบบไหนยังไงบ้าง ในแต่ละ week ต้องทำยังไงบ้าง cardio เท่าไหร่ ตัดแป้งเท่าไหร่ ตัด carb เท่าไหร่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นขั้นบันได เป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆ ร่างกายจะดึงเอาพลังงานจากไขมัน ค่อยๆออกมาใช้ได้แบบมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่หวงนะครับ แล้วก็ไม่หวงแน่นอน เพราะเราแบบค่อยๆ ค่อยๆตัดลงมานะครับ ให้ร่างกายมันรู้ก่อนว่า เฮ้ย วันวันหนึ่งอ่ะกินพอนะ ออกกำลังกายเพิ่มด้วย เอาไขมันสะสมออกมาใช้ได้ เพราะว่าร่างกายได้รับอาหารพอในแต่ละวันนะครับ ร่างกายจะค่อยๆเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะครับ กลับกันกับคนที่ อยู่ๆดีๆตัดข้าวทิ้งไปเลยไม่กินข้าวกินข้าวน้อยนะครับมันเลยเหลือแกลบให้ร่างกายได้เล่นน้อยไปหน่อยแล้วก็ทำให้การลดน้ำหนักลดไขมันอะเป็นไปได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็น้ำหนักไม่ลงแล้วนะครับ ใครนะครับอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันนะผมแนะนำนะอย่าตัดข้าวไม่ต้องตัดข้าวไม่ต้องกลัวแป้งนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ลงลึกถึงกระบวนการการใช้พลังงานจากนู่นจากนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเอาคุยกันแบบเข้าเข้าข้าวเลยคุยกันแบบบ้านๆให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับจะได้ทุกคนจะได้อ๋อนะครับจะได้ไม่ต้องหืมคุยอะไรวะเนี่ยพูดภาษาอะไรวะเนี่ยนะครับให้เข้าใจแบบนี้ตรงกันนะครับใครอยากจะรู้ลึกไปอีกว่าพลังงานมันใช้แบบไหนใช้ยังไงทำไมกินแป้งทำไมกินข้าวมาถึงช่วยลดน้ำหนักลดไขมันได้แบบลึกๆเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งเป็นแบบคลิปแยกแบบเจาะลึกไปเลยนะครับคลิปนี้เอาแบบง่ายๆก่อนให้เข้าใจง่ายๆก่อนว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันกินให้ถึงกินให้พออย่าไปกลัวแป้งไม่ต้องไปกลัวแป้งนะครับไอ้ที่ควรกลัวคือจังฟู้ดมากกว่าคืออาหารที่กินในปริมาณน้อยแคลอรี่สูงๆอย่างเช่นอะไรบ้างทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับชานงชานมน้ำหวงน้ำหวานต่างๆพวกนี้นะครับไม่ควรกินเยอะเกินไปนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนอยู่นะครับใครอยากรู้ว่าเฮ้ย ร่างกายที่ best version ของเราเป็นแบบไหนนะครับอยากจะลดน้ำหนักลดไขมันแบบถูกต้องถูกทางนะแล้วมีโค้ชมีผมเป็นคนช่วยดูแลตลอดสามเดือนนะครับเป็นคอร์สเทรนออนไลน์ตลอดสามเดือนครับ private ส่วนตัวในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่หนึ่งที่จะได้คือโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับว่าต้องกินเท่าไหร่บ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่บ้างอันที่สองนะครับโปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบไหนที่บ้านทำยังไงที่ยิมคอนโดทำยังไงที่ยิมใหญ่เลยทำยังไงบ้างผมมีสอนหมดแบบละเอียดทุกอย่างนะครับส่วนที่สามนะครับโปรแกรม cardio วันหนึ่งกี่นาทีหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อยู่ในโซนไหนโซนสามโซนสี่โซนห้าไปยังไงทำยังไงให้ร่างกายใช้ไขมันได้มากที่สุดเกิด after burn effect ได้มากที่สุดนะครับผมดูแลเองตลอดสามเดือนนะครับใครสนใจกดลิงก์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังพยายามไปถึงแสนซับครับ